วันนี้ความจริงจะเป็นการประชุมรัฐสภา
ค่ะใช่ใช่
และท่านอาจารย์มนอได้แจ้งเลื่อนเนื่องจากว่าผู้เสนอกฎหมาย2ฉบับนะครับความจริงก็3ฉบับแต่ว่า2ฉบับเนี่ยเขายื่นขอถอนออกไป
ค่ะ
คือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเสนอโดยท่านอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิลและคณะ 2ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาความ ในคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เสนอโดยท่านอาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิล
อืม
ที่ผมว่าแปลงก็คือว่า ถ้าวันนี้หยิบยกกฎหมายทั้งสองฉบับโดยเฉพาะฉบับที่สองเนี่ย เรื่อง วิธีพิจารณา คดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย ซึ่งบรรดาพี่น้องประชาชนที่ได้ติดตามข่าวสาร เราก็นำมาพูด
ใช่ค่ะ
เพราะดูเสมือนหนึ่งว่า บัดนี้ได้ มีช่องทาง
อืม
ที่จะดำเนินคดีกับคนปราบปรามประชาชน ในเหตุการณ์เมษาพฤษภา
ปี53
2553 แล้ว
ใช่ค่ะ
ขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่
ยังไม่ทันจะข้ามวันเลย
พอเหลาลงไปเนี่ย เป็นอะไรก็ไปแล้วก็ไม่รู้ ด้วยความเคารพท่านอาจารย์ชูศักดิ์กับผมนี่รักกันเป็นอาจารย์ผมนี่แหละ
ค่ะ
แต่ผมก็เข้าใจท่านอาจารย์ชูศักดิ์นะ ความจริงท่านก็เป็นคนที่ดีคนหนึ่ง ควรจะได้รับโอกาส ในการเข้าไปทำงานในรัฐบาลนี้ แต่ว่าความตรงไปตรงมาของท่านเนี่ยนะครับท่านก็ทำได้ในสิ่งที่ท่านทำ ด้วยความเข้าใจ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อมีการขับเคลื่อน ถึงขนาดตัวแทนพี่น้องเสื้อแดงเนี่ย พรรคพวกผมเนี่ยไปยื่นหนังสือให้กับคุณอุ๊งอิ๊ง เรื่องกฎหมายสองฉบับนี้ ดูเสมือนหนึ่งว่าจุดประกายความหวังว่า เรื่องราวที่ตระบัดสัตย์จัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว ผู้ยึดอำนาจเอาสวมาโหวตให้เนี่ย มันจะถูกกลบด้วยกฎหมายฉบับนี้ แต่ห้วงเวลาเนี่ยนะครับผมนี่ซื้อหวยไม่ถูกอย่างเดียว เพราะพรุ่งนี้คือวันที่17
ค่ะ
หลังเที่ยงคืนของพรุ่งนี้เนี่ย ชั้น14เขากลับบ้าน
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับรัฐบาลชุดนี้เนี่ย ใครอุ้มสมมา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับลำดับถัดจากผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือผู้เกี่ยวข้องกับการปราบปราม ที่สามารถเนี่ยนะครับคือถ้าแก้ไขกฎหมายฉบับนี้เนี่ย
ค่ะ
ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เข้าไปแปลความกันว่าสามารถฟ้องตรงกับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้
ค่ะ
เพราะเหตุการณ์ที่ผ่านมานั้น นะครับ หลังจากมีการไต่สวนสำนวนชันสูตรพลิกศพ และก็ ทาง DSI ส่งให้อัยการฟ้องศาล ฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาเขาก็ต่อสู้ว่า คดีนี้เป็นอำนาจของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ค่ะ
ทั้งที่ฟ้องในข้อหานะครับฆ่าคนตายโดยเจตนาเล็งเห็นผล
เล็งเห็นผล
พยายามฆ่าคนตายโดยเจตนาเล็งเห็นผล
อืม
สู้เนี่ยนะครับศาลชั้นต้น องค์คณะนี่นะครับ ชี้ว่า เป็นอำนาจของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ค่ะ
อธิบดีศาลอาญา ทำความเห็นแย้ง ว่าเป็นอำนาจของศาลอาญา
อืม
เดินทางไปถึงสู่อุทธรณ์อุทธรณ์บอกว่าเป็นอำนาจของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง จนกระทั่งไปจบลงที่ศาลฎีกา ก็ชี้เหมือนกับศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์
ค่ะ
การจะไปศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้น จะต้องผ่านปปช.
ใช่ค่ะ
ถ้าปปช.นะตีตก
ก็จบเลย
ก็จบเลยเรื่องก็ไม่ได้ไปถึงศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ค่ะ
เมื่อมีการจุดประกายเรื่องนี้ตามลำดับ ทำให้ทุกคนลืมคิดไปว่า ที่มาของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยมาจากอย่างไร
อืม
ลองดูรายนามเนี่ยนะครับของคนที่ไปอุ้มสมทั้งหลายเนี่ย ไม่ว่าคณะยึดอำนาจ บรรดาแม่ทัพนายกองในขณะนั้น ใครล่ะครับจะคิดว่าจะเอาเขาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอันนี้ได้
อืม
รัฐบาลเนี่ยนะครับซึ่งเป็นตกเป็นเบี้ยล่างเขาอยู่แล้วเขาอุ้มเข้ามาแท้ๆกระเตงเข้ามาแท้ๆวันหนึ่งบังอาจกล้าเสนอกฎหมายมาเล่นงานเขาเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในขณะที่ชั้น 14 รอจะกลับพรุ่งนี้หลังเที่ยงคืน
อืม
ขืนเอากฎหมายฉบับนี้ไปพิจารณาเนี่ย
อ๋อ
ลองคิดดูก็แล้วกันเนี่ย นะครับท่านจะอธิบายเหตุผลอย่างไรเป็นสุดแท้แต่ท่าน แต่ว่าในฐานะที่เราก็เป็นคนติดตามเรื่องนี้กันมาตั้งแต่ต้น
ค่ะ
ก็รู้ว่านี่มันก็เพียงแค่ละครฉากหนึ่งเท่านั้นเอง ส่วนใครว่าอธิบายว่าเป็นเรื่องจริงก็ทำให้เห็นดูดิ นะครับก็ถือว่ามีอำนาจเนี่ยนะครับอำนาจราชศักดิ์ใหญ่ขนาดนี้ ยื่นให้กับหัวหน้าพรรคเนี่ยนะครับหัวหน้าพรรคก็ใส่เสื้อ ซอฟต์พาวเวอร์สีออกแดงๆอยู่แล้ว ก็ดูเสมือนหนึ่งว่าพี่น้องคนเสื้อแดงจะได้รับความยุติธรรมแล้ว เข้าไปไม่กี่วันเองถอนออกกันมาเสียแล้วจะไม่ปรับอะไรอะไรก็แล้วแต่แต่มันคาบเกี่ยวไง
อืม
นะครับถอนเนี่ยนะครับถอนเมื่อวานนี้ความจริงจะต้องมีการอภิปรายบรรจุในวันนี้
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้ ชั้น 14 กลับบ้านหลังเที่ยงคืน
อืม
แล้วก็ถอนออกไปทำให้คิดเรื่องอื่นได้ไง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้นี่ก็แปลง เพราะอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยมันไม่มีใครได้ทั้งสองอย่าง ได้อย่างมันก็เสียอย่าง
ใช่ค่ะ
ได้รัฐบาลเนี่ยนะครับโดยคนเนี่ยนะครับต้องยอมรับสิว่าเหตุการณ์ 2553 เนี่ยใครเกี่ยวข้องบ้าง
อืม
ดูเสมือนหนึ่งว่าคนในนั้นนะครับประชาชนทั่วไปเขากินแกลบกินรำหรือไง กินหญ้ากันหรือไง มันเป็นไปไม่ได้มาตั้งแต่ต้นตั้งแต่คุณยอมรับอำนาจด้วยลักษณะแบบนี้ ผมเนี่ยนะครับก็รู้ก็พยายามที่คือเราเองก็เห็นปรากฏการณ์กันอยู่แล้ว ว่าใครจริงไม่จริงแน่ไม่แน่ตรงไหนกันอย่างไรนั้นไอ้ที่อวดตนอวดตัวกันทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าท้ายที่สุดก็เราก็เองก็เห็นพันอย่างนี้แล้วเห็นไหม ทีนี้เนี่ยนะครับ อย่างไรก็ตามจะเสนอกลับไปอย่างไรก็ไม่ได้ง่ายนะมีคนเราจะกลับเข้ามาอีกคนนะ
อ
อดีตนายกืยิ่งลักษณ์นะ
ม ค่ะ
และระหว่างทางเนี่ยนะครับองคาพยพ หลากหลายคดีแม้กระทั่งนายกคนปัจจุบันก็มีเรื่องก็ไม่ใช่น้อยเลย
ค่ะ
นะครับเขาก็ พรุ่งนี้ก็เดินทางออกนอกกรุงเทพมหานครไปต่างจังหวัดไปภาคอีสาน3 วันอยู่แล้ว
อืม
นะครับ17 18 19ซึ่งเป็นเวลาที่คาบเกี่ยวสำคัญ
อืม
อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ วันนี้สิ่งที่ จะต้องคลายกังวลกันบ้าง คือความตรงไปตรงมา ยังอยู่ครับเจตนาแรก อย่างไรผมไม่ทราบ แต่ว่าอยู่ดีๆถอนออกมาเนี่ย
อืม
นะครับจะคิดเป็นอื่นได้ยังไง ก็มือระดับซือแปะเรียกอาจารย์กันทั้งนั้นในการเขียนกฎหมายเนี่ย
เห็นให้เหตุผลว่าเพราะองค์กรอิสระยังเหมือนยังไม่ค่อยโอเคไม่ว่าจะเป็นปปช หรือแม้แต่กระทั่งในส่วนของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ก็เป็นเรื่องในวาระที่สอง
อืม
ในวาระแรกกฎหมายนี่นะครับคือถ้าเจตนารมณ์ร่างเดิมเนี่ย นะครับเห็นว่าอะไรที่มันเป็นปัญหาเนี่ย ถามว่าก่อนว่าต้องการอะไร
อืม
ต้องการฟ้องตรงใช่ไหม
อืม
ก็คือหมายความว่าไม่ต้องการผ่านปปชใช่ไหม
ในกรณีที่ถ้าปปชตีตก
คือหมายความว่านะครับต้องการจะเปิดช่องนี้เป็นบานประตูก็เจตนารมณ์มันอยู่ตรงนั้น
อืม
และถ้ามีความเห็นแย้งกันอย่างไรเนี่ยนะครับก็จะในคณะกรรมาธิการเขาต้องเชิญผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในวาระที่สองกันมาอยู่แล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าหลักการมันยังอยู่ได้ มันก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรเลย เพราะในวาระที่หนึ่งนั้น
อืม
การอภิปรายมีเพียงแค่ว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
อืม
นะครับมีข้อเสนอแนะกันอย่างไร หลังถ้ามีการเห็นชอบ ก็ไปตั้งคณะกรรมาธิการในวาระที่สองซึ่งก็เป็นไปตามสัดส่วนทั้งของรัฐบาลของพรรคการเมืองเนี่ยนะครับตามสัดส่วน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องนี้อย่างไรก็ตามนั้นคือกล่าวอ้างยังไงนะครับเราเป็นคนสภาเก่านะครับแม้ว่าอยู่กันเพียงแค่สองสมัยเท่านั้นเอง
ค่ะ อือฮึ
นะครับเขาก็ถีบออกมาเนี่ยแต่ว่า
อืม
เรื่องนี้เพื่อจะบอกว่า ยังไม่เลิกอีกเหรอ
เลิกอะไรคะ
เลิกนิสัยแบบนี้ <laughs> คือหมายความว่า คือ มันคาบเกี่ยว บังเอิญอ่ะ
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าเข้าพิจารณาวันนี้กลัวพรุ่งนี้จะมีปัญหา
เพราะเท่าที่ฟังเนี่ยเหมือนว่าไอ้เนื้อหาท่อนตรงนั้นนี่แหละนะคะที่คุณจตุพรพูดถึงเนี่ยปปช.เขาไม่โอเคแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันอาจจะขัดกับรัฐธรรมนูญด้วยอาจารย์ชูศักดิ์เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวขอเอากลับมาทบทวนดูก่อน
ใครจะโอเค ก็จะไปตัดอำนาจเขาเขาจะโอเคไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยครับการเขียนกฎหมายเนี่ยพระเจตนาก่อนว่าต้องการอะไร ถ้าเขาโอเคจะไปแก้ไขทำแมวอะไร นะครับจะร่างขึ้นมาใหม่ทำไม เขาไม่โอเคอยู่แล้ว
อื
แต่ปัญหาว่าคุณต้องการอะไร
ม
นะครับถ้าต้องการอย่างที่สำแดงเนี่ยนะครับตั้งแต่ตามเสื้อแดงกลับบ้านไปนะและจนกระทั่งเนี่ยครับกำลังอธิบายว่าบัดนี้เนี่ย นะครับเรื่องที่ทุกคนเฝ้ารอทั้งที่เรารู้เนี่ยนะครับว่าเรื่องนี้มันไม่ได้ง่ายหรอก
อืม
นะครับพอเข้ามาวันที่16วันที่17หลังเที่ยงคืนคนจะออก วันที่15ก็
ถอนเลย
ไอ้เสือถอย เห็นไหม คืออย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ ก็พิสูจน์กันในวันข้างหน้า เพียงแต่ว่า ต้องไม่ลืมว่าที่มาจากไหนก่อน
ค่ะ
นะครับมาจากไหนก่อน
อืม
นะครับมาจากเทือกเขาอันไตไง <laughs> คือหมายความสว152เสียงเนี่ย ใครพามา
ค่ะ
พรรคการเมืองต่างๆใครพามา
อืม
ตอนหาเสียงไว้อย่างไรตอนเป็นอย่างไร นะครับและจนกระทั่งเนี่ยนะครับคือถ้าไม่หาเศษหาเลยเนี่ยผมก็ยังพอถูถ่าย แต่นี่ดูเสมือนหนึ่งว่า นี่เขาตายเขาเจ็บนะเขาติดคุกสูญสิ้นอิสรภาพมากมาย ยังมาล้อเล่นกับเขาแบบนี้
อื
ไม่ได้ก็อย่าได้พอเข้าใจกันได้ใครจะไปหวังอะไร
ม
คุณจะตั้งรัฐบาลแบบนี้ใครก็ไม่หวังกันมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ค่ะ
เพียงแต่ว่า ผมไม่ต้องการว่าประชาชน มันตายแล้วยังต้องถูกหลอกเองนะครับคือหมายความว่าไปหลอกผีวีรชน
อืม ค่ะ
ถามว่าทำไปทำไม
อืม
นะครับเอาไปแก้อะไรก็เจตนาก่อน ว่าในการเสนอกฎหมายเนี่ยในอดีตก็มีไม่เห็นนะ ว่านี่นะครับในการแก้ไขในวาระที่หนึ่ง
ใช่
นะครับโดนเรื่องอะไรกันมาบ้างอะตอนแก้ไขรัฐธรรมนูญไม่เห็น
อืม
นะครับที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับวินิจฉัยอะไรกันเนี่ยนะครับตั้งแต่ขั้นปปช.กันไปเอาอีรอบเดิมมาอีก
ค่ะ อืม
นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือหมายความว่า ผมนี่เข้าใจได้ ว่าอย่างไรมันไม่ใช่ตามที่เห็น
อืม
แต่ต้องการพยายามจะสื่ออะไร นะครับจะพลิกฟื้นคุณภาพชีวิตเนี่ยนะครับมาสร้างความหวังลมๆแล้งๆกันทำไม
อืม
ไม่ได้ก็คือไม่ได้ นะครับความจริงก็ทำใจทำใจทำจิตกันอยู่แล้ว นะครับเพียงแต่ว่าก็มาแต่งตัวดูเสมือนหนึ่งว่าเอาบัตรนี้ใช่แล้ว
อืม
พอสักพักไอ้เสือถอย นะครับพรุ่งนี้หลังเที่ยงคืนนั้น14กลับบ้าน
เหมือน อื
มันจะบังเอิญอะไรขนาดนั้นเพราะเรื่องนี้กระทบกระเทือนแน่นอน สู้กันมายาวนานเนี่ยนะครับใครก็อ่านเลยว่า
ค่ะ
นะครับถ้าดำเนินการเรื่องนี้นะครับ จะต้องผลลัพธ์กันอย่างไร นะครับเขาอุ้มสมกันมาแท้ๆนี่กำลังจะคิดหักเขาอ่ะ
อืม อืม
กล้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย ทั้งหมดนั้นเราเองก็วิเคราะห์ภายใต้ว่า ในการหลักการเสนอกฎหมายจริงอยู่เป็นสิทธิ์ในการที่จะถอนอะไรกันได้ แต่มือระดับซือแปเรียกอาจารย์เนี่ย
ค่ะ
นะครับมันไม่ใช่ง่ายๆขนาดนั้นหรอกเพราะระดับมือขนาดนี้เขียนกฎหมายเนี่ย นะครับอย่างที่ผมบอกว่าในวาระที่สอง ที่ นะครับถ้าแก้ตามหลัก ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าไม่ใช่ปรับแปลงตั้งแต่ต้นซอยไปสุดซอยกันอย่างที่ว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าต้องการมีวัตถุประสงค์อย่างไรก็รู้อยู่แล้วเขาใครจะพอใจไปตัดอำนาจเขา
อืม
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องนี้อย่างไรก็ตาม ถ้าทำไม่ได้ก็อย่าแต่งตัวให้สร้างความหวัง
เออ
นะครับทำกันไปทำไมเราก็ทักท้วงกันมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่ามันประหลาดแต่ว่าถ้าอธิบายคนทั่วไป
อืม ค่ะ
จะทำให้ลืมที่มาวันที่22 สิงหา ลืมที่มาเนี่ยนะครับเหตุการณ์ที่ผ่านกันมา10 กว่าปีแล้ว13 ปีมาแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม มันเป็นความบังเอิญ มากเกินไป นะครับนี่ก็วิเคราะห์ในฐานะที่ว่าผู้เสนอนี่ดีกันนับถือกัน เป็นอธิการเป็นอาจารย์ผมด้วยเนี่ย